สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองของครูโดยทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องสารละลายนะคะสำหรับการทำใบงานสัปดาห์ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับเรื่องของสารละลายในวันนี้นะคะ นักเรียนเรามาดูกันนะว่าสารละลายที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นั้นมีอะไรบ้างเนื้อหาของเรานะ จากการที่เรียนรู้แล้วนะคะว่าสารละลายนั้นนะคะ มันคือสิ่งที่มองเห็นแล้วเป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมลูก แล้วก็ประกอบไปด้วยตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลายนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการละลาย ว่าอะไรมันจะมีผลต่อการละลายอย่างไรอ่ะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้เป็นรูปของการทำการทดลองนะคะ สารส้มละเอียดกับสารส้มหยาบนะคะ โดยที่เราเทสารส้มลงไปนะคะในบีเกอร์ แล้วเราก็คนด้วยความคนช้าๆนะคะ ส่วน ขอโทษทีสารส้มละเอียดทั้งสองอันเลย อันแรกเราคนช้าๆ อันที่สองเราคนเร็วๆ นักเรียนคิดว่าการคนเร็วและคนช้านั้นนะคะ มันมีผลต่อการละลายของสารส้มไหมลูก เอาลอง common sense หรือว่า จิตใต้สำนึกของหนูเลย หนูคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะมีความเร็วในการละลายต่างกันไหม เออ ฝากไว้ให้คิดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองคิดดู ทีนี้คำถาม ถ้าคุณครูมีสารชนิดหนึ่งเป็นรูปลูกบาศก์นะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วคุณครูนะคะไปสลิดหรือว่าตัดออกนะคะ ให้มันเป็นลูกบาศก์เล็กๆๆๆๆๆๆแบบนี้นะ ครูถามว่าพื้นที่ผิวในการสัมผัสนั้นมันเพิ่มขึ้นไหมลูก คิดสิ เพิ่มขึ้นนะ เออ พื้นที่ผิวในการสัมผัสนะคะ มันจะมีความเพิ่มขึ้นเลย เพราะว่าตอนแรกอะถ้าเราซูมไปดูในส่วนของเอ่อเจ้าสี่เหลี่ยมลูกบาศก์เล็กๆ อันนี้ก่อนที่จะตัดออกมาเป็นรูปนี้เนี่ย มันจะมีพื้นที่ผิวสัมผัสสาร หรือสมมติหนูจุ่มก้อนนี้ลงไปเพื่อที่จะชุบสี ผนังที่จะเปื้อนก็คือผนังด้านนอกเท่านั้น แต่ถ้าเรานะคะตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆ พื้นที่ผิวสัมผัสจะเพิ่มขึ้นด้านในด้วยถูกไหมลูก อันนี้คุณครูจะอธิบายให้หนูฟังว่า ถ้าสารมันเป็นก้อนใหญ่ๆ มันจึงละลายยากกว่าสารที่มันเป็นก้อนเล็กๆๆๆเพราะเหตุผลอันนี้แหละ เพราะพื้นที่ผิวสัมผัสมันเยอะขึ้นนะคะ นักเรียนนี่คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สารละลายมันละลายได้เร็ว ถ้าเกิดก้อนใหญ่ๆละลายช้าถูกไหม แต่ถ้าเป็นสารที่จะมาเป็นตัวถูกละลายหรือตัวละลายเนี่ย มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันจะละลายได้เร็วกว่า แล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมอ่า ปัจจัยอื่นนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะคะ ประกอบไปด้วยหนึ่งความเร็วในการคนสาร อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูบอกว่าสารส้มที่เทลงไปแล้วก็คนด้วยความเร็วกับคนด้วยความที่ไม่ช้ากับเร็วนะคะสำหรับการช้าและเร็ว ถ้ายิ่งเราคนเร็วเหมือนเราดื่มกาแฟเราดื่มโอวัลตินอ่ะ ยิ่งคนเร็วอัตราเร็วที่มันทำให้เร็วขึ้นมันจะทำให้การละลายเกิดได้เร็วขึ้นนะคะ มันเกิดเป็นการเร่งปฏิกิริยา ส่วนพื้นที่ผิวสัมผัสก็อธิบายได้ด้วยลูกบาศก์เมื่อกี้นี้ ถ้าเราตัดลูกบาศก์ออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พื้นที่อ่าพื้นที่ พื้นที่ผิวสัมผัสนั้นนะคะจะเพิ่มขึ้นนะคะจึงทำให้มันสามารถละลายได้เร็วขึ้น และอุณหภูมิก็เหมือนกันอ้าวเหมือนอะไรอุณหภูมิทำไมถึงได้มีผลต่อการละลายอ้าวอย่างเช่นถ้าคุณครูบอกหนูลงไปอ่าไปชงโอวัลตินสำหรับตัวผงโอวัลตินที่ชงปกตินะลูกไม่ใช่สำหรับชงเย็นนะ ชงกับน้ำปกตินี่เป็นก้อนเลยถูกไหมแต่ถ้าหนูเอาไปชงกับน้ำร้อนแป๊บเดียวเลยละลายดื่มได้ถูกไหมลูกนะนั่นแสดงว่าอุณหภูมิก็ส่งผลต่อการละลายเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสามข้อนี้สีดำสีเขียวสีฟ้านี้นะคะความเร็วในการคนสารละลาย พื้นที่ผิวสัมผัสและอุณหภูมินั้นนะคะมีผลต่ออะไรลูก ต่อการละลายนะคะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการละลายทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเรียนต่อในเรื่องของสารละลายอิ่มตัวนักเรียนคำว่าสารละลายอิ่มตัวคืออะไรอิ่มตัวหมายความว่ามันไม่สามารถที่จะละลายเพิ่มได้แล้วพอแล้วหยุดพอทีเหมือนหนูอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วหนูกินไม่ไหวแล้วอ่ะมันไม่เหมือนกับตอนที่หนูหิวที่หนูจะกินเข้าไปได้มากใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นสารละลายอิ่มตัวคือสารละลายที่มีค่าของสารตัวถูกละลายหรือตัวละลายนั้นใส่ลงไปแค่ไหนก็คือพอแล้วพอแล้วใส่ไม่ได้แล้วมันจะไม่ละลายแล้วนี่คือสารละลายมันอิ่มตัวแล้วนะ ทีนี้มันมีการทดลองนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปตัวการทดลองของคุณครูที่เขาทดลองไว้ให้เนี่ยนะคะประกอบกับการดูคลิปนี้แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดูที่ขั้นตอนการทดลองแล้วก็สรุปผลสิ่งที่เขาใช้คือใช้โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตและน้ำกลั่นน้ำกลั่นนักเรียนรู้จักแล้วเนาะอ่ะทีนี้ก็จะมีแท่งแก้วคนสารและก็ช้อนสำหรับตักสารแล้วก็มีบีเกอร์นะคะนี่คืออุปกรณ์นะลูกนะขั้นตอนนะคะก็จะใส่โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็คือสารที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะตัวละลายของเราเนี่ยใส่ลงไปหนึ่งช้อนช้อนตวงนะคะหลังจากนั้นใช้แท่งแก้วคนค่ะ ผลของการทดลองปรากฏว่าการตักนะคะช่องแรกตารางแรกนะลูกนะเป็นจำนวนช้อนหนึ่งช้อนออของแข็งละลายอย่างรวดเร็วเลยได้ของเหลวใสไม่มีสีละลายพอสองช้อนของเหลวหายไปหมดอย่างรวดเร็วได้ของเหลวใสไม่มีสีเหมือนกันเลยหนึ่งถึงสองช้อนนี่หายไปเร็วๆเลยนะส่วนพอถึงช้อนที่สามปั๊บของแข็งสีขาวค่อยๆหายไปหมดเนื่องจากสารละลายได้แต่ว่าก็ช้าได้ช้าลงอ่าเริ่มช้าลงแล้วแต่ได้สารละลายที่เป็นของเหลวใสไม่มีสีเหมือนกัน หลังจากนั้น พอใส่ไปสี่ช้อนลูกของแข็งสีขาวหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนั้นเริ่มละลายช้าๆแล้วก็ยังได้ของเหลวใสละลายแต่ช้าลงแต่เมื่อใส่ไปห้าช้อนปุ๊บของแข็งสีขาวหายไปบางส่วนและมีบางส่วนหลงเหลืออยู่ในของเหลวใสนั้น นั่นแสดงว่าเจ้าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือสารสีขาวที่เราใส่ลงไปในน้ำกลั่นมันไม่ละลายและเริ่มไม่ละลายที่ห้าช้อนแล้วนะคะนั่นคือมันอิ่มตัวแล้วหนูใส่เข้าไปหกช้อนเจ็ดช้อนมากไปกว่านี้มันก็ไม่ละลายยกเว้นหนูจะมีการช่วยมันในเรื่องอื่นอีกซึ่งอันนั้นเราอาจจะเอาไปต้มแล้วมันอาจจะทำให้ละลายเพิ่มมากขึ้น อันนี้นะคะมันเป็นเรื่องของปัจจัยในการละลายแต่ตอนนี้มันคืออิ่มตัวแล้ว สรุปได้ว่าอย่างไรนักเรียนเมื่อเติมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะซึ่งเป็นของแข็งสีขาวลงในน้ำใช่ไหมใช้แท่งแก้วคนสารละลายละลายจนหมดแสดงว่าไฮโดรเจนคาร์บอเนตนั้นละลายได้ในน้ำต้องต้องละลายได้ในน้ำก่อนนะเพราะฉะนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายให้กับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้ถูกไหมแต่เราศึกษาลึกลงไปอีกก็คือถ้าเกิดใส่ไปที่ห้าช้อนแล้วเนี่ยนะคะคนไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่ามันช้าลงช้าลงจนกระทั่งมีของแข็งเหลืออยู่ที่ก้นบีเกอร์นั่นคืออิ่มตัวแล้วหนูฉันอิ่มแล้วฉันกินไม่ได้แล้วนะคะ อ่าสำหรับกราฟนี้นะคะเป็นกราฟที่คุณครูให้นักเรียนทำในใบงานล่าสุดสำหรับสัปดาห์นี้นะคะสำหรับกราฟนี้แสดงให้เห็นว่ามีสารนะคะโซเดียมไนเตรตนะโพแทสเซียมไนเตรตใช่ไหมนักเรียนอาจจะดูกราฟมาบ้างแล้วหนูอยู่มสองแล้วต้องผ่านกราฟมาบ้างแล้วหลักการดูกราฟก็คือจะมีค่าในแกนแนวนอนและแกนแนวตั้งถูกไหมลูกแนวนอนนักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นอุณหภูมิแนวตั้งเป็นอะไรลูกเป็นสภาพการละลายได้ของ G ในน้ำหนึ่งร้อย G หมายความว่าอ่าเดี๋ยวคุณครูเอาเมาส์ไปวางนะอย่างเช่น ตรงจุดนี้นะคะ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ลูกล่างลงข้างล่างคือสิบองศาเซลเซียส โซเดียมไนเตรตสามารถละลายได้แปดสิบกรัมในน้ำหนึ่งร้อยกรัมนี่คือหลักการดูกราฟง่ายๆอีกอย่างหนึ่งกราฟนี้เราสามารถดูแนวโน้มของมันได้ด้วยนะคะก็คือโซเดียมไนเตรตยิ่งมีอุณหภูมิสูงก็ยิ่งจะสามารถเป็นไงลูกละลายได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันโพแทสเซียมไนเตรตก็เหมือนกันยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นก็ละลายได้ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ส่วนโซเดียมอ่าซีเซียมซัลเฟตสีดำนี้นะลูกนะยิ่งอุณหภูมิมากขึ้นละลายละลายได้ลดลงจนกระทั่งไม่ละลายอีกเลยหรือละลายได้คงที่ก็คืออิ่มตัวแล้วนั่นแหละที่อุณหภูมิเริ่มที่สี่สิบองศาเซลเซียสเป็นต้นนี่คือการดูกราฟ นะทีนี้เรามาดูใบงานกันดีกว่านะใบงานอ่ะครูขออนุญาตย้อนไปที่ใบงานเก่าด้วยนะลูกนะใบงานเก่าอ่ะสำหรับใบงานเก่านะคะคุณครูได้ให้นักเรียนตอบคำถามอย่างง่ายมาว่าทำไม ต้องใช้น้ำร้อนในการชงกาแฟในคลิปนี้ก็มีคำตอบแล้วใช่ไหม ก็คืออุณหภูมิใช่ไหมลูกมีผลต่อการละลายยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้กาแฟสามารถละลายได้ดีขึ้นใช้ช้อน คนกาแฟทำไมก็เพื่อเร่งปฏิกิริยาให้ตัวละลายหรือเจ้าตัวกาแฟนั้นละลายได้เร็วขึ้นถูกไหมคะอ่า ส่วนอีกอันนึงให้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทดลองอันนี้นะคะคุณครูบอกแล้วว่าสารส้มนั้นละเอียดเหมือนกันสารส้มละเอียดเหมือนกันมีการคนช้าๆและคนเร็วๆในกรณีนี้นะคะแสดงว่าถ้าคนเร็วๆนั้นนะคะมันจะทำให้สารส้มละลายได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจัยที่มีผลต่อการละลายมีอะไรบ้างล่ะลูกเมื่อกี้นี้มีอะไรบ้างลูกความหยาบความละเอียดความเร็วในการคนอุณหภูมิถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบใบงานแรกได้แล้วต่อไปเป็นใบงานใหม่บ้างนะคะใบงานใหม่นี้ก็ไม่ยากนะลูกนะเป็นเรื่องของผล ของการละลายนะคะเขาบอกว่าอะไรบอกว่าจากกราฟอุณหภูมิมีผลอย่างไรต่อการละลายของสารแต่ละชนิดก็คืออธิบายง่ายๆโซเดียมไนเตรตเป็นต้นกราฟมีแนวพุ่งขึ้นถูกไหมลูกยิ่งอุณหภูมิสูงยิ่งเป็นไง ละลายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยนักเรียนก็อธิบายไปนะคะโพแทสเซียมคลอไรด์ยิ่งอุณหภูมิสูงก็จะยิ่งละลายได้มากขึ้นอ่านะคะ จากกราฟนะคะเขาบอกว่าอะไรลูกถ้าละลายโซเดียมคลอไรด์ยี่สิบกรัมในน้ำหนึ่งร้อยกรัมที่อุณหภูมิสี่สิบองศาเซลเซียสโซเดียมคลอไรด์จะละลายหมดหรือไม่หนูก็ต้องไปดูอะไรก่อนลูกที่อุณหภูมิสี่สิบองศาของโซเดียมคลอไรด์ต้องดูก่อนเลยว่าโซเดียมคลอไรด์นั้นกราฟสีอะไรสีฟ้าใช่ไหมเออกราฟสีฟ้าเลยนะคะแล้วที่ยี่สิบกรัมอุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบหนูก็ต้องไปดูในกราฟที่มันตรงกับเลขสี่สิบณเลขสี่สิบนี้ความสามารถในการละลายของโซเดียมคลอไรด์นั้นได้ประมาณสามสิบห้ามันเกินยี่สิบไปแล้วนะลูกเพราะฉะนั้นถ้าเราละลายยี่สิบกรัมในน้ำร้อยกรัมอุณหภูมิที่สี่สิบองศาเซลเซียส จะเหลือ ใช่ไหมมันอิ่มตัวแล้วไง อ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะมันยังไม่อิ่มตัวมันยังเหลือสภาพการละลายได้อีกถูกไหมเพราะว่าณสี่สิบองศาเซลเซียสเนี่ยมันละลายได้ประมาณสามสิบห้าแต่เราละลายสารลงไปแค่ยี่สิบกรัมใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะยังเหลือที่สามารถละลายเพิ่มได้อีกเพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบกรัมที่เราใส่ลงไปมันต้องละลายหมด ถูกไหมคะจากกราฟนะ อ่ะต่อไปจากกราฟโพแทสเซียมคลอไรด์ละลายได้เป็นอย่างไรเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นโพแทสเซียมคลอไรด์สีอะไรก่อน สีม่วงนะสีม่วงยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นก็ยิ่งละลายได้ดีขึ้นถูกไหมอ่านี่ไงดูสิตอนแรกศูนย์องศาละลายได้ยี่สิบห้าเองแต่เมื่อตอนที่อยู่เจ็ดสิบองศาละลายได้ตั้งเกือบห้าสิบแน่เพราะฉะนั้นยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็ละลายได้มากขึ้น เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นั้นนะคะครูนุ้ยก็ขอจบในส่วนของการบรรยายเรื่องสารละลายไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเอ่อ แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะขอสวัสดีค่ะ